สวัสดีจ้า มาจ้าทุกคนกินส้มมะม่วงนำกันจ้า ยั่วๆจ้าทุกคนส้มมะม่วงจ้ากะปิกุ้งจ้า อืม เปรี้ยวมากทุกคน เปรี้ยวอร่อยมาก เผ็ดทุกคน ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย แซ่บเวอร์ ไม่ไหวแล้วจ้ะเผ็ดพอละ คำกำลังแซ่บ เผ็ด เผ็ดมากจ้ะ อืม เพราะ เผ็ด